ครับวันนี้มาลุ้นข่ายยี่สิบห้าเซนกันครับ โอ้ปลาครับ โอ้โห ปลาติโพเลยครับมาติดข่ายได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ข่ายยี่สิบห้าเซนครับโอ้มีตะกร้อเบ็ดครับ นี่ครับตะกร้อ ปลาวิ่งมาติดข่ายครับ ผมว่าแล้วยี่สิบห้าเซนปลาตัวแค่นี้จะติดได้ไง เกาะปากเหนียวด้วยฮะ โอ้โห เทโพไซส์ น่าจะเกือบเกือบโลครับ นี่ครับตะกร้อโหพันมาเลยครับ ใส่นักตกปลาทำเบ็ดขาดแน่เลยครับ นี่ครับผลงาน ยี่สิบห้าเซนครับ จากเบ็ดที่คนตกปลา ทำขาดแล้วก็ปลาวิ่งมา ติดตะข่ายนะครับ เทโพไซโลครับ